ค่ะพี่น้องพอกันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกสิตำแจ่วกะปิเนาะค่ะน้ำพริกกะปินะคะพี่น้องค่ะ เนาะ น้ำพริกกะปิเพราะว่านี่ กะปิพริก พริกขั่วเด้อค่ะเด้อ ตำทุกอย่างคือกันเพียงแต่อาจจะบ่ใส่บักเขือพวงนะพี่น้องเนาะนี่แม่ครัวบ้านนอกสิตำแบบ อ่าพริกขั่วเนาะค่ะพริกพริกป่นเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง เนาะเดี๋ยวจะไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกก็เคยตำอยู่ดอกค่ะเนาะ ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยว ใส่กะปิใส่อีหยังคือกันเบิด เดี๋ยวแบ่งใส่บาตรนำเนาะค่ะเพราะอื่นวันพระเนาะพี่น้องเนาะ พรุ่งนี้วันพระเนาะค่ะพี่น้อง ใส่กะปิลงไปนะพี่น้องเนาะ เอาข้าวสีดัง ใส่กะปิแม่ครัวบ้านนอกใส่กะปิ กะปิน้องสะใภ้ว่า หนูปิ้งไว้แล้วนะป้าแต่หนูใส่ถุงไว้เพิ่นว่า เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นปิ้งแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ปิ้งไว้คือกัน ปิ้งไว้แล้วเรียบร้อยใส่ถุงไว้เพิ่นว่า พี่น้องไปหาถุงขยะ ใส่เนาะพี่น้อง เพื่อเฮ็ดจะได้ทิ้งขยะลงเสน่ห์เนาะพี่น้อง แล้วก็เขายืนเฮ็ดแน่นั่งเฮ็ดแน่นะพี่น้องเนาะ เอาสะดวก สะดวกสบายเลยนะพี่น้อง สะดวกสบายเจ้าของ แต่กับข้าวบางครั้งก็สิ เห็น โปรตีนเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เนาะ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิเอาบักพริก อัน บังพัดลมเห็นแน่ <laughs> โอเค เลย นะคะ น้องสะใภ้ ต้องแซ่บๆเนาะค่ะพี่น้องต้องแซ่บๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตำเลยเนาะพี่น้องเนาะตำเลย ตำ นี่แหละ เอาไว้ โคกกะซี่อยากหน่อยจักหน่อยเนาะบ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง ตำแนวนี้ อร่อยนะพี่น้องเนาะ ขออนุญาต นั่งตำคักๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปสิคือจังมันอันพริกมันดำเนาะพี่น้องแต่มันบ่ดำเด้อค่ะเด้อ ค่ะพี่น้องตำเนาะ พี่น้องเห็นเนาะ ตำแบบเดียวกันก็น้ำพริกนะเพียงแต่ว่า เฮาบ่ใส่พริกอัน พริกอิหยังก็พริกสดเนาะค่ะเนาะเฮาใส่พริก พริกแห้งเนาะค่ะพี่น้องพริกขั่วพริกป่นน่ะนะพี่น้อง เนาะ นั่นล่ะ สิปวดแขนหน่อยจักหน่อยนะพี่น้อง ตำน้ำพริกนะคะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตตำบัดปรุงสิให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลาเนาะค่ะพี่น้อง กาเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตาลเนาะค่ะ ตาลปี๊บเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ ของแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ของแซ่บของอร่อยเนาะ ค่ะน้ำมะ น้ำมะนาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บีบใส่ไปเลยน้ำสดๆเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้มะนาวถูกเด้อพี่น้องเด้อ มาขายเมื่อเมื่อวานนี่ โลละสิบบาทพี่น้อง ใช่ป่ะ บาทนี่ อันน้องชายแม่ครัวบ้านนอกซื้อซื้อมาเมื่อ เมื่อก่อนมานึ่งอะเนาะ มาเรื่องนะคะ สามกิโลสามกิโลห้า สามโลบ่เนาะห้าสิบบาทเนาะเพิ่นซื้อนะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตล้างมือก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กระดาษทิชชู่เช็ดก็ได้เลย เปรี้ยวบ่พี่น้องเปรี้ยว แต่ว่าสิตำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบัดยามอ่าใส่ถ้วยก็สิเอาบักพริกก็เอาพริกโรยอยู่ค่ะ เอาอ่าโซ่หนาอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะบักเขือพวงก็สิเอาโซ่บ่เป็นหยังกินกับก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่า กินกับผักสดผักต้มได้ผักต้มน่ะสิอร่อยเนาะพี่น้องเนาะ อืม แนวนี้เนาะ ค่ะ น้ำตาลมันละลายให้ทุกอย่างมันละลายนะพี่น้องเนาะ อย่างมันละลาย ก็สิบ่ค่อยเปรี้ยวปานใดพี่น้องจ้ะ บ่ค่อยเปรี้ยวปานใดพี่น้อง เดี๋ยวขอบักนาวอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ บีบสดๆเลยพี่น้อง ไม่ค่อยเปรี้ยวนะพี่ขั้วมันเนาะ บีบเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ยโอ้ยบักนาวก็สิบ่น้อยใหญ่ปานใดนะพี่น้องเนาะ สิแบบ ใหญ่ปานใด เปรี้ยวๆหวานๆแซ่บ แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เบิ่งคือจังมันดำนะพี่น้องเนาะแต่ว่าดำเด้อค่ะพี่น้อง สีสวยค่ะถ้าเบิ่งไฟเนาะมันไฟมันสิเฮ็ดให้แบบ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิให้น้องสาวซิมอยู่ซิมให้แน่เฮ้ย ซิมให้แน่ อ่ะเอามือมาแตะเอาก็ได้ เพิ่นซิมเนาะ อ่ะ ชิมเบิ่งว่ามันจังใด
เออโอเค
เคหรอบ่
แซ่บแซ่บแซ่บอืมพอแล้วพอแล้วแซ่บแซ่บแล้ว
แซ่บหรอบ่ <laughs> น้องสาวว่าเออโอเคว่าซั่น เดี๋ยวสิเดี๋ยวตักใส่บาตรก่อนเนาะมีถุงน้อยๆบ่ ถุงน้อยๆมีบ่แอนซื้อมาบ่ถุงน้อยๆ
มีมีมี
เออเออเอามาเอามาให้ ขอแหน่ สิตักใส่บาตรนะ เนาะพี่น้องตักใส่บาตรซะก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังสิจัดผักเนาะตื่นมาแต่เช้าเอาอย่างมาให้นำเด้อ เอาอย่างมาให้นั่นน่ะถุงใส่แก้วกะปินะพี่น้องเนาะใส่บาตรเออ จังสิตักใส่ถ้วยนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอันแม่ครัวบ้านนอกมาเล่นน้ำนองนี่ก็ดนนะสามอาทิตย์อะค่ะเกือบสิพอว่ามันสามอาทิตย์แต่ว่าถึงบันไดดอกเนาะมันสิพอเดือนแล้วค่ะ ว่ามีพระพระมาหน้าบ้าน บ้านแม่ครัวบ้านนอกเพิ่นก็ว่ามาหน้าบ้านอยู่เนาะแต่ว่า แม่ครัวบ้านนอกก็บ่เห็นน่ะนะพี่น้อง บ้านบางนาเนาะ ใส่ใส่ไปเลยนะพี่น้องเนาะ ใส่ไปถุงสิ หาถ้วยงามมาให้ใส่แก้วเนี่ยเฮ้ย บอกกับน้องเด้อค่ะพี่น้องอาจจะบอกกันแนวนี้นะพี่กับน้อง ว้าย พี่กับน้องอาจจะบอกกันแนวนี้นะพี่น้อง ขออนุญาตเอาผ้าเช็ด นะคะ สิประมาณนี้ อืมแซ่บอีหลีพี่น้อง อืม มาประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ แซ่บ อร่อยค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวขอพักคลิปก่อนนะคะค่ะพี่น้องถั่วน้องไผ่เพิ่นก็งามอยู่ด้วยค่ะ <laughs> เนาะแล้วก็มาหลักตักใส่ ใส่ถ้วยนะพี่น้องเนาะ นี่ก็อร่อยแล้วนะพี่ น้อง ค่ะพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แก้วกะปิเนาะค่ะแก้วแก้วกะปิ อ่าพริกพริกขั่วหรือพริกป่นเนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณนี้นะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วนะคะ เนาะค่ะพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีสบายสุขสุขคนมีเงินมีทองใส่ ลำลำรวยๆนะคะไปละค่ะคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ กินกับปลาทูทอดอีหยังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อกินกับปลาทูทอดผักต้มมะเขือถั่วพูเนาะค่ะเนาะเนี่ยมะเขือ มะเขือแนวนี้นะพี่น้องเนาะถั่วพูอีหยังก็ว่ากันไปแล้วแต่ผักที่เขาชอบเนาะพี่น้องเนาะค่ะคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ